ตอนนี้เท่าที่สบคเขาได้นำเสนอเมื่อ วันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาก็คือจำนวนวัคซีนที่จันทบุรีจะได้รับเนี่ยจะลดปริมาณลงเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน โดส ก็หมายถึงว่าฉีดในในรอบแรกนี้เราจะฉีดคนจันทร์ทั้งหมด แปดพัน คนนะครับตามที่เขาตั้งตั้งหลักเกณฑ์เอาไว้เนี่ยก็คือเขาจะมีทั้งหมดเนี่ยก็คือกลุ่มที่จะให้ได้รับ การฉีดวัคซีนในในในรอบแรกเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นบุคลากรสาธารณสุข ถ้าไม่ใช่เป็นบุคลากรสาธารณสุขนี้ก็อาจจะเป็นบุคลากรที่อยู่ด่านหน้ากลุ่มที่สองก็คือพี่น้องอสมของเรานะครับกลุ่มที่สามก็คือบุคคลที่มีโรคประจำตัวกลุ่มที่ประชาชนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แล้วกลุ่มต่อไปที่เราจะได้รับการฉีดก็คราวนี้เป็นผ่านในเรื่องของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็คือประชาชนทั่วไปที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ในจันทบุรีนะครับนี้ในเรื่องแผนการที่จะฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าเองก็ได้ทำการซ้อมแต่ละขั้นตอน เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับเราคิดว่าจะทำการคิกออฟก็คือเริ่มฉีด จริงๆเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับเป็นต้นไปนะครับแล้วก็โรงพยาบาลชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลอำเภอแต่ละแห่งก็จะดำเนินการฉีดเป็นเป็นเป็นระยะต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของการกระจายลงในแต่ละอำเภอนะครับ